มาดูวิธีการใส่ field ลงไปในฟอร์มนะคะ สมมติว่าช่องแรกนี้เราจะให้เขากรอกชื่อ ลงไปในแบบฟอร์ม หลังจากเราพิมพ์ชื่อลงในเซลล์นี้แล้ว คลิกอีกเซลล์หนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ text area นะคะ text area คือข้อตัวรับข้อความนะคะ ที่เป็นกล่องข้อความตรงนี้ เว้นช่องว่างไว้ มันจะได้ไม่ติดกัน เราก็พิมพ์หัวเรื่องนะคะ ของนามสกุลไว้ตรงนี้ แล้วก็มาใส่ text area ของนามสกุลไว้ตรงนี้ นะคะ ในส่วนของ text field นั้น เราสามารถปรับแต่งคุณสมบัติของ text field ได้ โดยกำหนดที่ panel property ทางด้านล่างนะคะ text field นี้คือชื่อของ text field นั้น เราต้องกำหนดชื่อด้วยว่ามันชื่ออะไร สมมติว่าอันนี้เราตั้งชื่อว่า first name ก็คือ f name การตั้งชื่อเพื่อใช้ในการประมวลผลกับ ซี จี ไอ นะคะ ก็คือเวลาสร้างเป็นตัวแปรที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนั่นเอง เวลาเราเก็บเราจะได้ไม่สับสนนะคะ อันนี้คือ f name ส่วนตัวนี้เราก็ตั้งชื่อว่า l name ก็คือ last name คือนามสกุลนะคะ นอกจากนี้สามารถกำหนดนะคะ ความกว้าง แล้วก็จำนวนบรรทัดจำนวนข้อความให้กับ text field ตรงนี้ได้ char width ตรงนี้ก็คือ ส่วนของ character width ก็คือ กรอบที่ใช้แสดงข้อความตรงนี้นะคะ ที่รับข้อความเนี่ย สูงสุดนะคะ ที่เรากำหนดไปนั้นประมาณเท่าไหร่ เราก็ใส่ ความกว้างลงไปได้บอกว่าตอนนี้ให้โชว์สักห้าสิบตัว เห็นนะคะนี่นี้จะกว้างขึ้น แต่ว่าห้าสิบตัวมากไปก็เปลี่ยนเป็นสี่สิบตัวได้ Max char ตรงนี้จะหมายถึงว่าจำนวน ตัวอักษรสูงสุดที่อยู่ใน text field ตัวนี้นะคะ ว่าต้องการให้มันป้อนได้มากสุดเท่าไหร่ ถ้าเรา fix ไปว่าห้าสิบนั่นหมายถึงว่าเขาจะป้อนได้ไม่เกินห้าสิบตัวอักษรนะคะ Type ตรงนี้ก็คือเป็น single line multi line แล้วก็ password ก็คือประเภทของ text field เนี่ยจะให้เป็นอะไร single line ก็คือ เป็น text field แบบบรรทัดเดียว multiple line ก็คือมันจะกลายเป็น list นะคะ เป็น list ก็คือมันจะมีหลาย ๆ บรรทัดจะมี scroll bar อยู่ด้วย นะคะ เราจะเลือกเป็น single line แต่ถ้าเลือกเป็น password จะใช้สำหรับในการรับข้อมูลที่เป็นรหัสผ่าน ซึ่งเวลาคีย์ข้อความใด ๆ ลงไปก็ตามนะคะ ใน field นี้ สิ่งที่ผู้ชมจะเห็นในหน้าจอคือเครื่องหมายดอกจันนะคะ เราก็เลือกเป็น single line ก่อน init val ตรงนี้ก็คือ ข้อความที่กำหนดให้เป็นค่าเริ่มต้นนะคะ ซึ่งค่าเริ่มต้นนั้นส่วนใหญ่เอาไว้อธิบาย นะคะ ไว้ใส่อธิบายเป็นค่าเริ่มต้นให้เขากรอกข้อมูลเหมือนกับเป็นข้อความนำนะคะบอกว่าตรงนี้ให้ใส่เป็นนามสกุลอย่างเงี้ย ผู้ชมเห็น field นี้นะคะ ข้อความนี้จะปรากฏขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรก บอกให้รู้ว่าให้ใส่นามสกุลนะคะ อันนี้ส่วนของ text field ก็คือ object field ของฟอร์มตัวแรกนะคะ นั้นลักษณะของ object อ๋อโทษค่ะ ลักษณะของ text field จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราลองมาแทรก field ที่เป็น text area นะคะ ที่เป็นกรอบที่ให้ใส่ข้อความจำนวนหลาย ๆ บรรทัด ซึ่งจริงเราสามารถใส่ text area ได้โดยการคลิกที่เครื่องมือ text area ตรงนี้ได้เลย หรือเราจะใส่แบบเมื่อกี้ที่เราใส่ไปนะคะ ก็คือเราใส่แบบ text field ก่อน แล้วมันเลือกเป็น multi line มันก็คือ text area นั่นแหละ แต่ถ้าเรามาคลิกที่อันโทษค่ะเมื่อเรามาคลิกที่ text area เราก็จะเห็นว่าตัวเลือกตรงนี้จะเป็น multi line นะคะ เราก็สามารถที่จะกำหนดความกว้างในจอภาพได้ว่าต้องการให้มันกว้างเท่าไหร่ ใน field นะคะ หัวข้อที่อยู่ปัจจุบันอาจจะต้องใช้พื้นที่ในการกรอกข้อมูลเยอะ เราก็กำหนดชนิดของ field นะคะ เป็นแบบ ลักษณะของ text area ตรงนี้ได้ดังนั้นเราก็ใส่ field นะคะ อื่นๆ รหัสไปรษณีย์นะคะ อาจจะใช้ความกว้างแค่ห้าตัว เพราะฉะนั้นเราอาจจะกำหนดให้มันโชว์นะคะ ในหน้าจอสักห้าตัว ก็ได้แต่คือไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะ ก็คือ character เป็นห้า